สวัสดีค่ะ สาวชัยภูมิกับหนุ่มอังกฤษค่ะ วันนี้มาเที่ยวป่า Bluebells Bluebells อันนี้อ่าก็ระฆังสีม่วงค่ะ วันนี้บรรยากาศก็จะดีมากๆ ไม่ร้อนไม่หนาวอบอุ่นค่ะ นี่ก็เลยทุ่งป่าของเรา <laughs> เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมกันค่ะ Hi guys, this is my darling. <laughs> Why you laughing? He is my darling. <laughs> โอ้ย งามคักงามเนี่ยพี่น้องเบิงงามอีหลี ทั้งป่าค่ะทั้งป่า โหถ้าหลานๆมาคงจะชอบน่าดูเลย หลานๆคงจะชอบ แต่ว่าใครจะอุ้มไหวเนาะเพื่อนๆว่าไหม <laughs> เด็กๆอะเดินขากลับอะต้องอุ้มกันแน่นอน สวยไหมเพื่อนๆ <laughs> ใครอารมณ์ไม่ดีนี่มาเข้าป่านี่อารมณ์ดีเลยนะเราว่า
บรรยากาศเงียบสงบมากเลยเพื่อนๆ เรานี่ชอบมากเลยนะ
ผักกูดก็กำลังโผล่เลยเพื่อนๆ
แดดก็ไม่ร้อนวันนี้ เย็นแบบอากาศแบบว่ามันสดชื่นมากๆ
แดดดีดี แต่วันนี้ไม่ร้อนนะแดดดีแต่ไม่ร้อน
กลางป่ากลางดงเนี่ยเราชอบมากเลย เฟิร์นก็ขึ้นต้นเฟิร์น
เป็นขนระยึกระยิมเลยเนาะ
มันเพราะว่าเริ่มหน้าหนาวแล้วเฟิร์นเรา confirm แล้วว่ากินไม่ได้เนาะแถวนี้
สวยมาก เป็นไง ได้ยินเสียงไหม
ของที่กินได้ยังไม่รู้นู่นไปแล้วผู้บ่าวข่อยย่างไปแล้ว
เสียงนก จุ๊บกระจิบ ชอบมากสวยจริงๆ
เราก็เราก็ถ่ายคลิปของเราไปนะมีความสุข
เอาแล้วก็สวยเบิดมือได้ไม่ได้ว่าอย่างเดียวสวยอีหลีงามอีหลี
เดินไปคุยกันไป
โอ้โห
ต้นนี้ก็จะใหญ่มากต้นจริงเขาเหมือนกับทะมึงทึงทึดเลยนะแบบว่า
ใหญ่โตมโหฬารมากต้นนี้ สวยมากเลย เราคิดว่า hawthorn เนาะที่เอาไปทำ vodka.
ต้นไม้อันนี้ก็อะไรอะโทรอะไรสัก อย่างสวยมาก
Is that made for make vodka, honey? No, not that one.
ไปแล้วนู่นยืนรออีกแล้ว
สวยมาก ก็จะขึ้นเต็มป่าธรรมชาติ
<laughs> เดินได้หน่อยนึงก็ยืนรอ
กำไรกำไรเราคิดว่า
ถ้ามาเที่ยวกันเป็นครอบครัวพาเด็กๆมาเงี้ยก็คงสนุกน่าดูเลยนะเพื่อนๆเราว่า
เราได้กำไรนะวันเนี้ย อันนี้ก็คือ private นะคะป่าแบบ
ดูดิอันนี้ก็แถวนี้ก็คือสวน
สวนคนรวย
สวนคนรวยเนาะ
อันนี้ก็คือปลาป่า bluebell ที่เราเดิน
นี่ก็คือป่า
ก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะคะ
ป่าที่เขามีไว้ให้
อีกฟากหนึ่งก็
ชาวบ้านเขามาเดินเล่นกันที่นี่ก็จะอนุรักษ์อะไรอย่างนี้แบบนี้ได้ดีมากเลยนะคะ
ไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะเดินก็ได้เหนื่อยนิดนึงแล้วก็สนุกทำกิจกรรมกับครอบครัวค่ะ
แบบว่าทุกๆที่ที่นี่ก็จะมีป่าก็คือไม่ได้ไกลค่ะ
ก็คือ perfect มากๆเลย
ไปนู่นไปนี่ก็มีที่จอดรถแล้วก็เข้าไปเดินเลย ค่ะ
There is badger's hole so big I can fit in there.
ที่นี่กิจ วัตรประจำ วันเขาก็จะไปเดินเล่นกัน นี่ก็โพรงอะไรก็ไม่รู้เราลืมชื่อไปแล้วใหญ่มากแล้วใหญ่จนแบบว่าเรามุดได้เลย
ก็ที่ข้ามข้ามรั้วทำให้เรียบร้อย
และนี่เขาก็ถือทำที่ข้ามไม่เรียบร้อยนี่ก็ใช่ผักชีล้อมไหมคะ
อันนี้คือ ผักชีล้อมใช่ไหม
เราอยากรู้มาก
โอ้คือถ้ามันกินได้มันน่าจะอร่อยมากเลยนะ
มีคนบอกว่าผักชีล้อม
จริงๆแล้วเราสงสัยมากแต่เราเห็นในยูทูบ
แต่กลิ่นนี่หอมมากเลยนะ
เราก็ว่า
หักดังเปาะมีแต่ต้นอวบๆยาวไปนู่นเลยตามคลองน้ำเลย
มันเหมือนมันใช่นะเห็นเพื่อนๆเขาเก็บไปกินน่ะ บอกเราหน่อยนะ ใช่ผักชีล้อมไหม
ถ้าคิดว่าผักชีล้อมหรือเปล่าบอกเราหน่อยนะคะ
ก็คือมันจะขึ้นตาม
ว่าใช่ไหม
หนองน้ำคูข้างทางเนี่ย
เราจะได้กินเอาแล้วกินมันนี่ถ้าเอามันนึ่งปลานี่น่าจะอร่อยมากเลยนะ
เต็มไปหมดเลยแล้วแถวนี้ไม่มีหมามาเดินนะ ถ้าเก็บกินได้นี่อื้อหือ
นะยาวไปนู่นนะ
หอมอ่ะ อืมกลิ่นหอม
เห็นแล้วก็อยากกินเลย
ใช่ไหมใครรู้จักบ้าง ก็คือยาวไปนู่นแล้วมัน
น่ากินเนาะ
แล้วมันแบบว่างามหลาย
นี่ก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้วนี่ก็เดินย้อนกลับ
นู่นเห็นเห็นวัวไหมวัวก็นอนนู่นกินอิ่มแล้วเขาก็นอนกัน
เป็นไง เงียบสงบมากๆ
อืม
คือมาเดินออก กำลังกายอย่าง
quite nice.
ไม่ใช่ดีต่อร่างกายอย่างเดียวนะคะ ดีต่อจิตใจด้วยนะคะที่นี่
ต้มของฝรั่งแน่เลยอ่ะ บอกหน่อยเด้ออยากกินมากเลย
ฝากติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ